สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับลุงเทรดคริปโตนะครับในการอัปเดตราคาของคริปโตนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูนะครับ เมื่อวานลุงเขาบอกว่าจังหวะของมันกำลังจะพุ่งนะครับ ให้จับตาดูให้ดีนะครับ ราคามันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นมา ตอนนี้ราคาก็ขึ้นมาแล้วก็หยุดบ้างเล็กน้อยนะครับ ดูจาก BTC นะครับ ซึ่งโดยหลักการแล้วนะครับ ตอนนี้มันเป็นยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับก็จะมีบางตัวที่ย่อลงไปนะครับ อย่างเช่น JFIN นะครับ JFIN ตอนนี้มันก็ย่อลงมาแล้วมันก็กำลังจะกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามีแรงเหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวดู JFIN กันก่อนนะครับ มาดูของลักษณะของ JFIN กันนะครับ ว่าจังหวะของเขานั้นกำลังค่อยๆถีบตัวขึ้นไป เพราะอะไรครับ MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ MACD ยังคงชี้ขึ้น หลักการราคาก็เลยยังคงจะต้องพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ MACD นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นย่อตัวลงมาเมื่อวานนี้นะครับ พุ่งขึ้นไปเกือบ 8 บาท แล้วก็ย่อลงมานะครับ ซึ่งก็ถ้าดูจากตัวนี้ก็คือว่าเราก็ต้องแค่หาจังหวะที่ทำกำไรนะครับ เราอย่างเช่นที่มันขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเราก็ถ้ามันย่อลงไปเราก็ขายทำกำไรไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มารอซื้อที่ตรงนี้นะครับ เมื่อมันเสด็จคือหมายว่าราคามันเสมอตัวกับตรงนี้เสร็จปุ๊บรอซื้อที่ตรงนี้ พอตรงนี้เสร็จราคามันจะ sideway ขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะไปที่ประมาณ 7 บาท 8 บาทกว่าๆนะครับ แต่ว่าเราคงจะต้องยืนยันด้วยราคาของ MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ซึ่งราคามันก็ยังคงจะต้องทำกำไรต่อไป แล้วตอนนี้จังหวะของมันก็รอแค่จังหวะของ linear regression ให้ side up ขึ้นไป และขยายกรอบขึ้นไปนะครับนั้นเดี๋ยวถ้าในวันถัดไปเราต้องรอดูนะครับว่าการขยายกรอบของ linear regression อย่างที่ลุงบอกนี้มันจะเป็นยังไง คือเดิมทีนะครับเราจะเห็นว่าจังหวะของกรอบสีเขียวสีแดงนี่มันจะแคบๆแบบนี้นะครับ ทีนี้พอในวันถัดไปมันจะขยายกรอบขึ้นมานะครับ จะขยายกรอบนะครับ ให้ไปทางข้าง แล้วก็ใหญ่ครอบคลุมราคาเดิมนะครับ ก็ราคามันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ท่านก็ลองดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างที่ลุงเรียนให้ทราบหรือเปล่าว่าลุงก็ยืนยันจากประสบการณ์ของลุงที่ดูเกมผ่านมา มันก็จะเป็นเช่นนี้ และราคามันตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังกลับตัวขึ้นไป ก็ยินดีด้วยกับท่านที่ติด JFIN ไว้เยอะเลยนะครับ ก็ตอนนี้เป็นจังหวะที่ท่านจะต้องซื้อแล้วก็ค่อยๆสะสมกลับขึ้นไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับท่านที่กำลังติด JFIN แต่อย่าเพิ่งใจออกนะครับ ก็คือว่าถ้าท่านทำอย่างที่ลุงเคยบอกกันก่อนหน้านู้นก็คือ ขายแล้วก็มาเราซื้อที่ต่ำนี่นะครับ มันจะได้กำไรกว่านะครับ ขายถ้าเรารู้ว่ามันจะลงนะครับ ขายมันแถวแถวสูงๆเนี่ยแถวๆนี้ขายตรงนี้ก่อนพอขายตรงนี้เสร็จเรามาซื้อที่ตรงนี้ พอซื้อที่ตรงนี้มันจะดีดกลับขึ้นไปที่ตรงนี้ อย่างน้อยมันก็ถัวเฉลี่ยได้ราคา เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะนั้น ท่านก็ตรงนี้ขาย ตรงนี้ซื้อ ซื้อแล้วตรงนี้ก็ มันจะได้ match กัน อย่างน้อยท่านก็ พิจารณาว่าท่านจะออกหรืออะไรยังไงก็ อยู่ที่ตัวท่านเอง แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง การซื้อนี่ ซื้อต้องซื้อให้ได้เขาเรียกอะไรนะ ได้จำนวนเท่าเดิม หรือเหรียญ JFIN เท่าเดิมสมมติว่าท่านขายตรงนี้ไป ท่านขายไปที่หมื่นเหรียญ10,000 บาท ไม่ใช่ เป็นหมื่นเหรียญของ JFIN ท่านมาซื้อตรงนี้ท่านจะต้องได้มากกว่าเดิม สัก 30,000 เหรียญนะครับ ด้วยราคาเท่าๆกันหมายว่าตรงนี้ซื้อไป10,000ขายไป10,000เหรียญที่ราคา 9 บาทใช่ไหมครับ แต่ท่านต้องมาซื้อตรงนี้ที่ 30,000 เหรียญที่ราคา มากกว่าเดิมก็คือสัก 10 12 บาท แต่ว่าราคา คือยังไงก็ต้องให้มี volume มากกว่าเดิม พอมันพุ่งขึ้นไปมันจะถัวเฉลี่ยกันพอดี แล้วท่านก็สามารถที่จะเสมอตัว ได้ง่าย ๆเลยนะครับ คือการออกตัวมันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูดีๆนะครับ ก็อย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงบอกลุงเพ้อฝันไปเอง ก็อย่าไปเชื่อนะครับ นอกจากว่าท่านจะลงมือแล้วทำแล้วก็ลองเจียระไนแล้วก็วางกลยุทธ์ด้วยตัวท่านเองนะครับ ก็อย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงเรียนให้ท่านทราบนะครับ แต่ให้ท่านลองทำดูก่อนนะครับ ไม่ยากนะครับ ลองดูนะครับไม่มีอะไรยากนะครับ ตรงนี้จังหวะก็กำลังค่อยๆ sideway ขึ้นไป เขาแค่รอเขาจะ sideway ออกด้านข้างเพื่อรอจังหวะของกรอบ linear regression ให้ sideway ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็คือ sideway up ขึ้นไป เขาแค่รอให้ linear regression มันขยายตัว ไอ้กรอบสีเขียวใหญ่ๆนี้ให้มันขยายขึ้นมา แล้วก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับ JFIN นะครับ ถามว่ามันจะย่ออีกนานไหม มันจะย่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ sideway จนกว่าจะรอ linear regression ให้ขยายขึ้นมา ก็อย่าเพิ่ง เดือดเนื้อร้อนใจไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านทำกำไรไปแล้วก็ยินดีกับท่านที่ขายทำกำไรไปก่อนหน้านี้ที่ได้ราคาสูงกว่านี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ไม่มีใครที่จะไป ดึงหรือฉุดรั้งท่านเอาไว้ ถ้าเกิดท่านจะทำกำไร เพราะว่ามันเป็นเงินของท่านเองนะครับ กลับมาที่ SNT นะครับยังคงเป็นความหวังของเรา แล้ว ลุงจะชี้ให้เห็นจุดที่ว่าระมัดระวังว่ามันจะพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะอะไรครับ ไปดูนะครับ จุดที่เราจะบอกก็คือนี่นะครับ การแตะเข้าไปของนี่นะครับ แตะตรงนี้นะครับของตัว MACD แตะเส้น zero นะครับ ถ้ามันมาแตะเส้น zero เมื่อไหร่ ตัวนี้ราคาจะพุ่งกระฉูดขึ้นไปนะครับ ราคาจะพุ่งกระฉูดขึ้นไปทันทีนะครับ ถ้าเขามาแตะเส้น zero เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปนี้คือ ตอนนี้มันเลือกข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเลือกข้างเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ ถ้ามันแตะเส้น zero ราคามันจะ sideway ขึ้นไป ราคาจะพุ่งทะยานขึ้นไป เพราะฉะนั้นโอกาสอันดีเริ่มจะเข้ามาแล้วนะครับ เพราะอะไรครับ MACD กำลังจะชี้ขึ้นไปที่เส้น zero แล้วก็มีแรงซื้อทางฝั่งขาขึ้นขาซื้อ นี่แหละครับคือจังหวะที่ราคาจะพุ่งขึ้นไป แล้วมันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ 0.95 หรือ 0.90 บาทในที่สุดนะครับ ก็จะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้ เพราะจังหวะของการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band บ่งบอกว่ามันจะบีบเค้นราคาให้พุ่งขึ้นไปหรือกดลงมาต่ำมันจะเป็นได้ 2 ด้านนะครับ คือมันจะถ้าเกิดมันลงต่ำมันจะเป็นแบบนี้นะครับ บีบเค้นเข้าไป แล้วราคาลงต่ำฟุบลงมานะครับ แต่ถ้ามันบีบเค้นเข้าไปแล้วราคามันขึ้นขาขึ้นนะครับ ราคาก็จะพุ่งฟูดขึ้นไป เพราะนั้นในวัน 2 วันนี้อาจจะได้เห็นถ้าเกิดมันแตะ ถ้าเกิดราคาของตัว SNT นี่แตะที่เส้น zero นะครับ จะเป็นจังหวะให้ราคาพุ่งขึ้นไป เอาแล้วมันจะแตะได้เมื่อไหร่จะแตะยังไง ก็ต้องดูจาก indicator อีกตัว 2 ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือจริงๆมันต้องใส่ตัวเขาเรียกตัวเส้น200วันนะครับ เราอยากจะรู้ว่าราคามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ดูเส้น200วันนะครับ ใส่ moving average simpling เข้าไปนะครับ moving average simpling นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ปรับให้มันเป็นเส้น200วันนะครับ ข้อมูลของมันคือจาก 9 วันเป็น200วันนะครับ 200 วัน เพื่อดูว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป แล้วก็ทำกำไรได้อย่างไรนะครับ เส้นนั้นหนานะครับ นี่นะครับ เส้น200วันอยู่ใกล้นี้ ถ้ามันพุ่งพูดขึ้นไปนะครับ ไปแตะเส้น200วัน แล้วสามารถพุ่งทะลุขึ้นไปได้ ก็เป็นจังหวะขาขึ้นไปได้ แต่ว่าถ้ามันพุ่งขึ้นไปชนเส้น200วัน แล้วมันเด้งลงมา แล้วมันก็เด้งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งคือถ้าเกิดว่ามันชนเส้น200วันคือเส้น resistance นี่นะครับ มันจะมี 2 ประเด็นคือ มันสามารถยืนเหนือเส้น200วัน แล้วพุ่งทะลุขึ้นไปได้เลย กับอีกประเด็นหนึ่งคือมันจะต้องย่อตัวก่อน รักษา สะสมพลังก่อนแล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปในจังหวะที่ 2 เพราะฉะนั้นเราก็รอเก็งกำไรในแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านคณะทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า ท่านจะเก็งกำไรระหว่างกลยุทธ์ยังไงทำกำไรยังไง ลองดูดีๆนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบว่า SNT จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ท่านก็รอดูนะครับว่า มันจะพุ่งทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่า อันนี้คือเส้น200วันนะครับ อันนี้คือเส้น200วันนะครับ เราเขียนเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ พอตรงนี้เสร็จเราก็ เอาเส้น200วันออกนะครับ แล้วเราก็ไปดู ใส่ Divergence ที่มี RSI นะครับ ใส่ Divergence ที่มี RSI เข้ามานะครับ เพื่อดูจังหวะของการเคลื่อนที่ของราคา ว่า RSI กำลังยืนอยู่เหนือเส้น 50 นะครับ ขณะนี้เราบอกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนทุกเหรียญนะครับ ถ้ามันคือเหรียญมันจะคล้ายๆกัน ท่านก็นำไปเปรียบเทียบกันก็ได้นะครับว่า การเคลื่อนที่ของเส้น RSI การเคลื่อนที่ของ Bollinger Band การเคลื่อนที่ของเส้น200วันเนี่ย ราคามันคล้ายกัน สมมติว่าท่านอยากจะรู้ว่า ADA เป็นยังไง ท่านก็ เอาเปิด ADA ขึ้นมาก็อ่านเกมตามนั้นนะครับ จะมีหลายท่านบอกว่าถามเหรียญนั้นคืออะไรเหรียญนี้เป็นยังไงเหรียญนี้เป็นยังไง สรุปท้ายท่านดูด้วยตัวท่านเองได้ ถ้าเกิดท่านมาดูคลิปของลุงเทรดคริปโตนี้ ท่านจะดูเหรียญเป็นดูจังหวะการเคลื่อนตัวเป็นนะครับ ตอนนี้คือ เส้น MACD เส้น RSI นี่อยู่ที่ 50 แสดงว่ามันอนุญาตให้ราคาพุ่งขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้ RSI sideway ด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เลย sideway ทางด้านข้าง นะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.79 นะครับ ก็จะรักษาราคาระดับนี้ไปนะครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่ MACD ขึ้นไปแตะเส้น zero เมื่อไหร่นะครับ ถ้า MACD ไปแตะเส้น zero เมื่อไหร่นะครับ ราคาจะพุ่งกระฉูดขึ้นไปนะครับ ราคาจะพุ่งกระฉูดขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะพุ่งกระฉูดขึ้นไปเมื่อ MACD แตะเส้น zero นะครับ จะเป็นจังหวะที่เป็นขาขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันใกล้ไปแตะแล้วใช่ไหมครับ นี่นะครับ ใกล้ใกล้แตะแล้วนะครับ เส้น zero อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่มันพุ่งขึ้นไปแตะปุ๊บ ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ ทางศูนย์ต้องลองพิจารณาดูนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ว่า จังหวะมันจะพุ่งขึ้นไป พร้อม RSI พุ่งขึ้น MACD พุ่งขึ้น ราคาก็พุ่งขึ้นไป แล้วมันมีช่องว่างเหลือเยอะแยะเลยนะครับ ให้ราคาไหลขึ้นไป เราก็จะวาดรูปไว้แบบนี้เพื่อคงให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับ SNT นะครับ อันนี้เราก็กระจ่างชัดนะครับ คือดูจาก SNT USD นี้มันเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ มันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็ตอนนี้มันรอแค่ว่า ตัว MACD นี้ขึ้นไปแตะเส้น zero พอแตะเส้น zero เสร็จ ตัว Divergence ก็คือ RSI นั้น เลยเส้น 50 มันก็อนุญาตให้ราคาประจวบเหมาะพุ่งขึ้นไป พร้อมกันราคาก็จะพุ่งสูงขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับคือมันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป ส่วนตัว IOST นี่เรายังคงชะล่าใจหรือรอดูมันก่อนนะครับ จังหวะของมันก็คือยังคงไม่แตะที่เส้น zero นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันแตะเมื่อไหร่ราคามันจะค่อยๆกระฉูดขึ้นไปนะครับ IOST เราข้ามไปก่อนนะครับ มาดูที่ BTC นะครับ BTC ตอนนี้ 950,000 นะครับ ราคาย่อตัวลงมานะครับ ถามว่ามีโอกาสขึ้นไปได้ต่อไหม เห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่มันแตะที่เส้น zero ราคามันพุ่งยาวขึ้นไป เดิมทีมันยังไม่แตะมันก็พุ่งสั้นๆนะครับ มัน sideway เป็นสั้นๆ พอมาแตะเส้น zero ปุ๊บราคาพุ่งปุ๊ดขึ้นไปนะครับ จาก 904,000 ขึ้นไป 950,000 100,000 960,000 นะครับ ทีนี้ราคามันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ มันก็จะไปถึง 1 ล้านนะครับภายในเดือนนี้นะครับ ภายในเดือนนี้ เราต้องรอติดตามดูนะครับว่าภายในเดือนนี้มันจะทำไปถึง 1 ล้านได้หรือเปล่านะครับ เราก็ลุ้นเอาใจช่วย เห็นจากจังหวะของการเคลื่อนตัวของอะไรแล้วนี่ น่าจะเป็นจังหวะที่ดีพุ่งขึ้นไป จริงๆ เราอยากจะรู้ว่ามันจะพุ่งขึ้นไปเร็วหรือเปล่า เราต้องดูเส้น200วันนะครับ เราลองลบออกแล้วก็เอาเส้น200วันเข้าไป จับดูก็คือใส่ moving average เข้าไปนะครับใส่ moving average เข้าไปนะครับ ปรับเป็นเส้น200วันนะครับ200วัน จับดูว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้หรือยังนะครับ ใส่สีขาวใส่เส้นหนาๆปุ๊บ ถือว่าเป็นจังหวะพอดีนะครับ ตอนนี้คือมันพยายามยืนเหนือกว่าเส้น200วันใช่ไหมครับ นี่คือเส้น200วันนะครับ เส้นนี้คือเส้น200วัน ถ้ามันยืนเหนือเส้น200วันได้ แสดงว่าราคามันจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปที่ 1 ล้านบาทในเร็ววันนี้นะครับ ต้องจับตาดูนะครับ การเคลื่อนตัวของมันนั้น อย่างที่เราเรียนให้ทราบว่า ต้องช้อนซื้อทันทีถ้าเกิดท่านทำได้ เพราะว่ามันจะให้กำไรกับทุกคนนะครับ ยังคงกาว BTC นะครับ แล้วก็เส้น200วันยังคงยืนต่ำกว่าราคานะครับ แสดงว่าราคากำลังจะพุ่งขึ้นไป วันนี้อาจจะมีการย่อตัวเพื่อสะสมพลังเล็กน้อย แล้วก็พุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรง ก็เลยให้นักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ นี่คือจังหวะจากโคนของการเคลื่อนตัวของราคานะครับ แล้วก็พอเรารู้เสร็จเราก็ลบ แล้วเราก็ใส่ตัวที่เรามั่นใจก็คือตัว MACD เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่สี MACD ให้หนาขึ้นมานะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรครับ แค่เราปรับ MACD ให้เห็นเด่นชัด จังหวะเคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ตรงนี้คือเส้น200วันนะครับ ตรงนี้นะครับคือเส้น200วัน เราก็จะเขียนไว้แบบนี้แล้วก็คอยดูต่อไปว่าราคามันจะเหนือเส้น200วันขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ sideway ขึ้นไปชน 1 ล้านบาทในที่สุด นี่คือจังหวะจะโคนของ BTC ที่เป็น USD เอ้ยที่เป็น THB แล้วก็ลองดู USD ก็ จังหวะมันก็ ดูเหมือนว่ากำลังจะย่อตัวแค่นั้นเอง แต่ว่า MACD ยังคงชี้ขึ้น ไปที่เส้น zero ราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับกำลังจะ sideway ขึ้นไป ก็ท่านนักลงทุนก็ลอง เก็งกำไรดูนะครับ จังหวะนี้คือเราบอกว่าท่านควรจะเก็งกำไร ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ยังไงซะ ควรจะเก็งกำไรให้ถูกจังหวะด้วยเลือกเข้าจังหวะให้ถูก แล้วก็ รอจังหวะที่เขาทำกำไร ท่านก็รอ ฟาดกำไรเต็มๆนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากจังหวะจะโคนของดาวโจนส์นะครับบวกนะครับ เมื่อคืนนี้บวกนะครับ ดาวโจนส์บวก เห็นไหมครับบวกแค่ 6 จุดนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับดาวโจนส์บวก แล้วตอนนี้เซ็ตก็บวกขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าจังหวะหลาย ๆ ตัวก็ sideway ขึ้นไป น้ำมันก็บวก ราคาทองคำก็บวกนะครับ แล้วก็เงินเหรียญ ตัวเงินเยน ไชน่าก็บวกนะครับ ก็ถือว่าบวกขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เงินเยนกับ เงินบาทก็อยู่ที่ 4.12 ก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับ สบายๆ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักทุนจะพิจารณาดูนะครับ เราก็ นำเรียนให้ท่านได้เข้าใจแบบนี้นะครับ ยังไงเซก็ขอให้ทุกคนนั้นได้กำไร แล้วก็ทำกำไรได้อย่างเต็มที่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด ติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับกราบขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณากด donate สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามากราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ